สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมณภัช ชรันวงศากับการสรุปข่าวเด่นประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีสิ่งใดน่าสนใจบ้างติดตามรับชมได้เลยครับ สาม กุมภาพันธ์ ดร.รังสิสวุฒิ สุวรรณโรจนะ ผู้อำนวยการวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหาร คณะครูและบุคลากร ผู้ปกครองและนักเรียน ร่วมแสดงความยินดี มอบเหรียญรางวัล เหรียญทองประวัติศาสตร์ เหรียญทองแรกของการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหูหนวก เหรียญทองหนึ่งเดียวในการแข่งขันกีฬาคนพิการของจังหวัดนครราชสีมา ให้แก่ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน และนักกีฬาคนพิการหูหนวก ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติคนพิการ อัญมณีเกม จังหวัดจันทบุรี ณ ลานหน้าอาคารสิริวิทยาธรศูนย์เขต สิบเอ็ด ห้า กุมภาพันธ์ ท่านผู้อำนวยการ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร เข้ากราบนมัสการพระคุณท่าน พระเจ้าวัชรธรรมโสพล หลวงปู่ศิลาสิริจันโท และขอความอนุเคราะห์จานยัน บนเหรียญวัตถุมงคล รุ่นรวยพิเศษ ณ ที่พักสงฆ์ธรรมอุทยาน หลวงปู่ศิลา อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ถัดมาท่านผู้อำนวยการ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร เข้าติดต่อประสานงาน เรื่องการจัดทำวัตถุมงคล และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยมีนายมีเกียรติ นาสมตรึก ผู้อำนวยการโรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล ให้การต้อนรับ ณ โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล ถัดมาท่านผู้อำนวยการ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร เข้ากราบนมัสการพระคุณเจ้า พระวชิรญาณวิสิทธิ์ พระอาจารย์สุริยัน และขอความอนุเคราะห์จานยันบนเหรียญวัตถุมงคล รุ่นรวยพิเศษ ณ วัดพุทธวนาราม อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม หก กุมภาพันธ์ ท่านผู้อำนวยการ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร ร่วมเปิดงานการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง โดยมีนายชาญชัย สอนศรีวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานเปิด ณ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบแปด จังหวัดยโสธร เจ็ด กุมภาพันธ์ ท่านผู้อำนวยการ มอบหมายให้ นายปณิธิวัฒน์แช่มสูงเนิน ครูคศสอง ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการศูนย์เขต สิบเอ็ด เข้าร่วมการตรวจราชการ และติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรณีปกติ รอบที่หนึ่ง การตรวจราชการ โดยมีนายไพศาล วุฒิลานนท์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ เขตตรวจราชการที่ สิบสาม เป็นผู้ตรวจราชการ ณ หอประชุมอาคาร หก โรงเรียนปากช่อง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา สิบ กุมภาพันธ์ ท่านผู้อำนวยการ พร้อมด้วยทีมวิจัย ร่วมประชุมเป็นครั้งที่สาม จากภาคีเครือข่าย มหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัย นครราชสีมา โรงพยาบาลมหาราช และศูนย์เขต สิบเอ็ด ได้ยื่นขอรับของสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจ และสังคมแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด โดยขอเสนอดำเนินงาน สาม ปี รวมเป็นเงิน สาม ล้านบาท ภายใต้ชื่อโครงการวิจัยและนวัตกรรม สมาธิบำบัดพัฒนาบุคคลออทิสติก กรณีศึกษาพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา มีกรอบแนวคิดวิจัยผสานศึกษาศาสตร์ และแพทยศาสตร์ โดยทีมนักสหวิชาชีพ ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมเสมาศูนย์เขต สิบเอ็ด สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ท่านผู้อำนวยการมอบหมายให้ นางมัทนาโพการครูคศสาม ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการศูนย์เขต สิบเอ็ด พร้อมด้วยกรรมการบริหาร คณะครูบุคลากร นำนักเรียนและผู้ปกครอง เข้าร่วมกิจกรรม เนื่องในวันมาฆบูชา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การร่วมสมาทานศีลห้า การถวายสังฆทาน และการร่วมถวายปัจจัย เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แด่พระภิกษุสงฆ์ ณ วัดพายัพ พระอารามหลวง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ถัดมาท่านผู้อำนวยการมอบหมายให้นางมัทนาโพการครูคศสาม ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการศูนย์เขต สิบเอ็ด นายปรินทิวัฒน์แช่มสูงเนินครูคศสอง ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการศูนย์เขต สิบเอ็ด และกลุ่มบริหารวิชาการศูนย์เขต สิบเอ็ด ให้เข้าร่วมประชุมติดตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการสถานศึกษาในเขตตรวจราชการที่ สิบเก้า สถานศึกษาในสังกัดสสส ให้ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ แก้ปัญหาเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาให้เป็นศูนย์และโครงการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา โดยมีนายวรทัศน์รุ่งเรือง ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบหก ชัยนาท เป็นผู้อำนวยการเขตตรวจราชการที่ สิบเก้า สถานศึกษาในสังกัดสสส ประชุมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมเสมาศูนย์เขต สิบเอ็ด สิบสาม กุมภาพันธ์ ท่านผู้อำนวยการเข้าร่วมประชุมสัมมนาวิชาการ เรื่องการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเรียนดีมีสุขในยุคดิจิทัล และการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมร่วมพิธีรับมอบโล่ผู้บริหารสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทผู้บริหารดีเด่น ประเภทผู้บริหารดีเด่นสังกัดสสส โดยมีว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการกปท เป็นประธานมอบโล่ในการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมาชิกสัมพันธ์ สมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย ณ โรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่า อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา สิบแปด กุมภาพันธ์ ท่านผู้อำนวยการ พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหาร จัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาศูนย์เขต สิบเอ็ด เรื่องขอความเห็นการย้ายปลายทางของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู กรณีปกติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่หนึ่ง สังกัดสพท ผ่านระบบ ที อาร์ เอส โดยมี ดร.สุรศักดิ์ ฉายคุณทศ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ดร.จุฬารัตน์เพชรจันทึก ผู้ทรงคุณวุฒิ และนางสาว จีนัตตาเทียนโคกสูง ผู้แทนผู้ปกครอง เข้าร่วมประชุมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมเสมาศูนย์เขต สิบเอ็ด สิบเก้า กุมภาพันธ์ ท่านผู้อำนวยการมอบหมายให้ ว่าที่ร้อยตรีศักดิ์ชัยบุราณดม ครูคศสอง ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการศูนย์เขต สิบเอ็ด พร้อมด้วยคณะครู บุคลากร และนักสหวิชาชีพ ศูนย์เขต สิบเอ็ด เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อม และปรึกษาหารือโครงการอาชาบำบัดพัฒนาเด็กพิเศษรุ่นที่ เจ็ด โดยความร่วมมือระหว่างกองทัพภาคที่ สอง กองพันทหารม้าที่ แปด กองพลทหารราบที่ สาม โรงพยาบาลค่ายสุรนารีศูนย์เขตสิบเอ็ด และประชาสัมพันธ์กองทัพบกภาคที่ สอง โดยมีพันโทชัยวิชิตปทุมวันเป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมกองพันทหารม้าที่ แปด กองพลทหารราบที่ สาม ค่ายสุรนารี ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ท่านผู้อำนวยการมอบหมายให้นางมนทนาโพกัน ครูคศสามปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการศูนย์เขตสิบเอ็ด รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์เขตสิบเอ็ด คณะครูบุคลากร ให้การต้อนรับคณะอาจารย์ และนักศึกษาพยาบาลบัณฑิต วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี นครราชสีมา ที่ได้มาจัดโครงการปันเด็กเก่ง เล่นสนุกปลุกความคิด โดยจัดกิจกรรมร่วมกับคุณครู นักเรียนและผู้ปกครอง การนำเสนอนวัตกรรม ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ณ ห้องประชุมโคราชศูนย์เขตสิบเอ็ด เพราะทั้งหมดนี่คือการสรุปข่าวเด่นประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไรบ้าง โปรดติดตามรับชมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมณภัชรันวงศาและทีมงานสรุปข่าวเด่นต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ